เมื่อวานนี้ฝรั่งทำแบบให้สะฝรั่งทำได้สะใจมากเมื่อวาน เมียฝรั่งจะอวดรวย แต่สมัยนี้เมียฝรั่งไม่ได้อวดรวย เมียฝรั่งอวดว่า เรากินข้าวกับอะไร เราจะไปเที่ยวไหน คือมีความสุขมาก แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆ ได้ไปพักผ่อน เพราะเราทำงานเหนื่อยไง อยู่เมืองนอก เราทำงานมาเหนื่อย สวัสดีค่ะ พี่น้อง หลังจากไปงานไทยมาพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับน้ำพริกตาแดงค่ะพี่น้อง ผักบุ้งลวก ดู อ่อนอ่อนแกขายถูกมาก20 20 20 โคน มัดละ20 โคนแกปลูกเองค่ะ เหมามาเมื่อวานนี้ คะน้าไทย กรอบกรอบ กินข้าวกับน้ำพริก ปลานี่จะมีตลอด ชอบกินค่ะ ที่บ้านขาดไม่ได้ ปลา ไม่จำเป็นต้องกลับเมืองไทย มีทุกอย่าง ร้านไทยมีทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่คิดถึงเมืองไทย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคิดนะ เพราะมันหายากตอนนี้น่ะ มีทุกอย่าง คะน้าไทย อร่อยอร่อย สารพัดผัก เมื่อวานนี้ไปงานไทยสนุกสนุก ไปได้ลูกชิ้นมา เจ้านี้อร่อย เมนูนี้สงสัยจะได้เบิ้ลข้าวสองจานหรือเปล่า ผักบุ้งอ่อนอ่อน ไม่เคยตื่นสาย ลุงเปิดประตูห้องเข้ามา จะคิดว่าหายไปไหน คะน้าไทย หวานมาก เดนมาร์กมีลมทั้งอาทิตย์ เป็นอาทิตย์แล้วไปจับฉลาก เอาตั๋วเครื่องบินไม่ได้ตั๋วเครื่องบินหรอกได้กระเป๋ามา ทำบุญเนาะ บัตรละ10 คน ได้กระเป๋าได้มาม่า นานๆ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง สนุก เต้นจนขาล่างวัน นานๆได้เจอกันคนไทย น้ำซุป โล่งคอ โอ้ย อร่อย เมียฝรั่งสมัยนี้ เขาไม่นิยมอวดรวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขานิยมว่า เมียฝรั่งสมัยนี้นิยม เรื่องอะไรพี่น้องรู้ไหม เรื่อง วันนี้เราจะกินอะไร สมัย10กว่าปีที่แล้ว สมัย10กว่าปีที่แล้วเมียฝรั่งจะอวดรวยเนาะ แต่ เมียฝรั่งจะอวดรวย แต่สมัยนี้เมียฝรั่งไม่ได้อวดรวยเมียฝรั่งอวดว่า เรากินข้าวกับอะไร เราจะไปเที่ยวไหน เนาะ สมัยนี้คือเที่ยวแล้วก็กินอยู่เนาะ ไม่อวดไม่อวดค่ะสมัยแต่ก่อนนี่ยอมรับว่าสมัยแต่ก่อนนี่เมียฝรั่งจะอวดแบรนด์เนมอวดเงินอวดบ้านอวดรถ ตอนนี้ไม่มีละ ตอนนี้อวด ไปเที่ยวพักผ่อน ถ้าใครได้เที่ยวและพักผ่อนออกต่างประเทศนี่แบบ คือมีความสุขมากแล้วก็ ดีใจกับเพื่อนๆได้ไปพักผ่อนเพราะเราทำงานเหนื่อยไง อยู่เมืองนอก เราทำงานมาเหนื่อยถ้าใครได้ไปเที่ยวนี่อุ้ย แบบดีใจอะ ดีใจกับเพื่อนได้ไปพักผ่อน หมดสมัยแล้วอวดรวยอะ ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะทุกวันนี้เพราะว่า สังคมทุกวันนี้ เขาเรียกว่าหมดยุคแล้วค่ะ หมดยุคอวดรวยใครๆเขาก็มีหมด เดี๋ยวนี้ ใครๆก็มีซื้อใครๆก็ซื้อได้ซื้อรถซื้อบ้านซื้ออะไรซื้อได้หมดทุกวันนี้ สมัยเด็กก่อนนี่โอ้20กว่าปีที่แล้วถ้าใครมีบ้านฝรั่งทำบ้าน ซื้อบ้านอู้รวยรวยแต่ทุกวันนี้ไม่ค่ะปกติ ทุกคนซื้อได้เนาะ อิ่ม ปลาอร่อยอร่อย จะซื้อมาติดไว้ตลอดปลาย่าง ไม่เคยขาดในตู้เย็น ไม่มีเรื่องมาดราม่าพี่น้อง อร่อย กินข้าวกับน้ำพริกแล้วซดน้ำนี่มันแบบอร่อยนะ เพราะมันได้แบบชุ่มคอ ดูค่ะ ข้าวทัพพีเดียวก็ไม่หมด รู้ไหมว่าเพราะอะไร มันยังแห้งอยู่ไง ไปงานไทยมาวันนี้แห้ง สุดสุด มะเขือเทศ พันธุ์นี้อร่อย พี่สาวแกซื้อมาเยอะ ซื้อมาแล้วกินไม่หมด แล้วก็แบ่งให้ไปซื้อมาเป็นลัง ลังหนึ่งมันถูก ถ้าเราซื้อเป็นลังมันจะถูก อร่อย นั่นแหละค่ะ กินข้าวต้องมีเพื่อนคุยเม้าท์มอย ต่างคนต่างมีความคิดเห็น เล่าสู่กันฟัง เนาะว่าอะไรโน่นนี่นั่นเป็นยังไง ชีวิตคนเรา บางครั้งเราเก็บกดไว้คนเดียวมันก็ไม่นั่น เราต้องมีเพื่อนคุย คุย คุยออกมาเลยค่ะ ใครจะคุยอะไรก็คุย เพราะว่าเราทำ YouTube เพราะอะไร คุยระบายมาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะใครมีเรื่องอะไรก็เราปรึกษากันได้ เราไม่เกี่ยวว่า ทำ YouTube มาเพื่อสร้างรายได้ ใช่สร้างรายได้ก็จริง แต่พูดถึงว่ามี YouTube มันก็ดีเขาเรามีเพื่อนไง บางครั้งเพื่อนทั่วโลกอะ่ะ เราไม่เคยรู้จัก มิตรภาพดีๆ ก็มีเยอะค่ะทำ YouTube เยอะมาก เรามารู้จักกัน อ้าว ดีไม่ดี เราไม่เคยเจอกันมาเป็น10-20 ปี อ้าว อยู่ดีๆ มาเจอกัน อ้าว คนบ้านเดียวกัน อ้าว เจ้าอยู่บ้านใด เอ้า ข่อยก็อยู่นครพนม เจ้าก็อยู่นครพนม นั่นแหละค่ะ เรามีอะไรดีๆ มาเม้าท์มอยคุยกัน โอเคค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เจอกัน คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เม้าท์มอย